การที่เราได้มีเพื่อนร่วมงานที่ดีเนาะ มันก็เป็นผลดีของเรา ทำงานมีความสุข แต่ละมื้อก็อยากไปเฮ็ดงาน อ่า วันหยุดเราก็หา หาเวลาให้กันมาเฮ็ดกับข้าวกินนำกัน ความสุขอยู่ต่างแดนมันก็จะมีแค่นี้ล่ะจ้า ถ้าหม้องใดเราเจอเพื่อนที่ดีก็จะเก็บรักษาไว้ เพื่อนที่ดีหายากเด้อจ้า ความสุข เฮ็ดงานก็เฮ็ดหนักเด้อจ้า เวลาเราแบบรีแลกซ์เราก็รีแลกซ์ไว้ค่ะ ความสุขในต่างแดน แต่ละคนนะจ๊ะ หลังจากที่กินข้าวกินน้ำชนแก้ว <laughs> หมดโซจูไปหลายขวดอยู่ค่ะ เป็นสิบพู้นค่ะเมื่อคืนนี้ค่ะ หลังจากกินข้าวแล้วเท่านั้นน่ะค่ะ พากันเทกินโซจูเทแล้วก็เปิดเพลงเต้นเองนะจ๊ะ <laughs> ตอนนี้แต่ละคนก็แบบเฮฮากินข้าวอิ่มแล้ว <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย เมาคักเมาแหน่แล้วจ้ะเนี่ย <laughs> เจ้าของห้องว่าเมาเด้ค่ะ นี่ล่ะเจ้าของห้องอยู่ข้างหลังนี่ <laughs> เพิ่นหน้ายิ้มคือคือเด้เพิ่นสภาพตัดภาพมาตอนเมาแล้วนะคะแฟบเลยค่ะ แต่ละคน <laughs> มานั่งมานั่งคุยกับห้องน้ำพู้นแม่ครัวไปกันละค่ะไปก่อนหมู่อยู่บ่แม่ครัวเนี่ย <laughs> สภาพแต่ละคน <laughs> เขาคือสิบ่เอิ้นไปเฮ็ดอีกแล้วล่ะบัดนี้